มองนี่ล่ะ
ฮะวางแม่นอยู่
นี่
วาง
หยัง
ไม่เห็น กวาง เฮาเข้ามาอยู่นี่
เอาก็มาหลีบักเต่าเด้
มันแมนอยู่บ่
เอาก็ถือว่ามาพักผ่อนนำเหตุการณ์สงบก่อนจั่งค่อยกลับ
ในรีสอร์ทเลยนะ
เป็นหยัง
ก็ คันผู้อื่นไม่เห็นนี่ เพิ่นสิเบิ่งกวางบ่ดีเด้
เป็นห่วงเขาติ
ก็ห่วงอะเนาะ เดี๋ยวกวางยังนี่
บ่มักติ
ก็มักแต่ มัน
คันเราบ่เว้า การบ่เว้า ก็บ่มีไผรู้ดอก